สวัสดีค่ะ พบกับช่องแพรวปานทองนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย แล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งต่างประเทศนำเด้อ วันนี้ครอบครัวแพรวปานทองจะไปวัดไผ่โรงวัวนะคะ เราไปรับชมบรรยากาศข้างในวัดกันจ้า
เอาแม่เอาไปคุยเอง
ทางนี้เป็นทางข้างหน้านะคะ ทางข้างหน้าวัดทางเข้าวัดไผ่โรงวัวค่ะ ข้างหน้าวัดจ้ะ นี่วัดไผ่โรงวัวจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
หนูก็เปิดลำโพงสิ
ไปรับชมบรรยากาศภายในวัดกันนะคะ
เอาแม่เปิดแล้ว เอาแม่เอาไปคุยดิ
บรรยากาศภายในวัดนะคะ ภายในบริเวณวัดจ้า ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าตลาดนะคะ ซอยข้างหน้าจ้ะ วัดที่มีพื้นที่เยอะมากนะคะ เป็นวัดที่ใหญ่มากๆจ้ะ วัดไผ่โรงวัวอยู่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ มีสารีริกธาตุด้วยนะคะ พื้นที่กว้างขวาง พื้นที่เยอะมากนะคะ เป็นวัดที่ใหญ่จัดงานประจำปีทุกปีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นพวกของใช้นะคะ จักสานเยอะแยะนะคะ โอ้ วัดไผ่โรงวัว วัดไผ่โรงวัวค่ะ มีต้นไม้เยอะแยะนะคะ ร่มรื่นค่ะ ก็กำลังจะเดินไปซื้อของที่ตลาดนะคะ เป็นตลาดสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะ มาขาย มีผักมีของกินของใช้เยอะแยะนะคะ มีผักมีขนม
มันจะเข้า